นี่ท่านผู้ฟังมีเรื่องแปลกๆอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ถึงจะไม่ใช่เรื่องผีเรื่องสางนะครับแต่ว่า ก็เป็นเรื่องที่เป็น คติธรรมเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่ทางภาคอีสานครับ ลุงสุขนี่แกมีอาชีพรับจ้างฆ่าหมู แกฆ่ามาสิบกว่าปีแล้ว แต่ฐานะของแกก็ไม่ได้ร่ำรวยขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวยิ่งฆ่ายิ่งจนทรุดหนักลงไปอีก วิธีการฆ่าหมูของแกก็จะเป็นแบบใช้มีดแหลมแทงคอเพื่อจะเอาเลือดด้วย แกทำอย่างนี้มานาน ลุงสุขอยู่ตัวคนเดียวเอาไม้ไผ่มาทำเป็นกระต๊อบหลังเล็กๆพักอาศัยแกมีนิสัยชอบสนุกแล้วก็อัธยาศัยดี วันไหนวันพระสิบสี่สิบห้าค่ำนี่แกจะไม่ฆ่าสัตว์แต่แกจะเข้าวัดฟังธรรมอยู่เสมอ เหตุนี้แกก็เลยมีเพื่อนมีหมู่คณะกับเขาบ้าง ลุงสุขแกทำงานไปเรื่อยๆของแกอยู่มาวันหนึ่งแกไม่ไปทำงานวันนั้นรู้สึกจะเป็นวันอาทิตย์ชาวบ้านก็สงสัย เพราะธรรมดานี่แกขยันแกไม่ขาดงานอยู่แล้วถึงแกจะเจ็บป่วยแกก็ต้องไป ชาวบ้านก็เลยไปถามสารทุกข์สุขดิบว่าแกเป็นอะไร แกก็บอกว่าโอ้ยปวดคอว่ะ อุ้ยปวดคอ หนักเลยเสลดมาจากไหนไม่รู้บ้วนทิ้งทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย แล้วมีไข้ด้วยหรือเปล่าลุง ไอ้ไข้ไม่เป็น ตัวก็ไม่ได้ร้อนธรรมดาธรรมดา ไปหาหมอที่โรงพยาบาลดีกว่ามั้ง เอ๊ไม่ได้นะวันนี้วันอาทิตย์นะโรงพยาบาลปิดไปก็เสียค่ารถเปล่าประโยชน์ ชาวบ้านก็เลยตกลงกันว่าจะพาลุงสุขไปหาหมอวันหน้าวันนี้นี่หายาสมุนไพรต้มให้แกกินก่อนก็ได้ พอวันจันทร์ ตั้งแต่เช้ามืดก็ได้ข่าวว่าลุงสุขแกชักดิ้นชักงอจะไม่ไหวแล้วอาการหนักเหลือเกิน ชาวบ้านก็เลยเหมารถไปส่งโรงพยาบาล พอไปถึงหมอก็ทำหน้าที่อย่างดีดูดเสลดออกฉีดยาให้นะ เพราะแกปวดลำคออย่างหนักเลย พอวันต่อมาหมอก็เอาลุงสุขเข้าห้องผ่าตัดก็พบกระดูกหมูเล็กๆปักอยู่ในลำคอลุงสุข แกนอนอยู่โรงพยาบาลเดือนกว่าหมอบอกว่ามันอันตรายถ้ากลับบ้านตอนนี้เดี๋ยวรอให้บาดแผลลุงสุขหายเป็นปกติหมอถึงจะอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล พออาการดีแล้วหมอก็ให้กลับบ้าน ซึ่งถัดมาก็เป็นวันพระลุงสุขก็ไปวัด ไปฟังพระเทศน์ เสร็จแล้วลุงสุขก็อธิษฐานบอกว่า สาธุลูกช้างจะเลิกทำบาปใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะไม่หากินบนความทุกข์คนอื่นแล้ว แต่ลูกน่ะหมดปัญญาไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรสังขารก็แก่เฒ่ามากแล้ว ถ้าจะทรงเมตตากรุณาให้ผมได้หากินทางสุจริตธรรม ไม่หากินบนความทุกข์ของคนอื่นก็จงประทานอะไรที่จะได้เป็นทุนเป็นรอน ลูกเจ็บลูกทรมานนะเข็ดแล้วครับกับงานฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะไม่ขอกลับไปทำงานเก่าอีกแล้ว พออธิษฐานเสร็จ ทำกิจภายในวัดเสร็จเรียบร้อยลุงสุขก็กลับบ้านเดินไปก็คิดไปว่าจะทำยังไงสุขภาพก็แก่แล้วทุนรอนก็ไม่มี วันนั้นทั้งวันลุงสุขนั่งคิดแต่เรื่องทำดีทำชั่ว ไอ้ทำชั่วนี่งานมันช่างหาง่ายเหลือเกินแต่ทำดีนี่งานหายาก เอหรือว่าโอกาสเราจะไม่เคย จะได้ทำดีกับเขาเลย นั่งไปก็คิดไปเรื่อยเปื่อย ไอ้จะประจักษ์สาร กระบุงตะกร้าก็ไม่เคยทำทำไม่เป็น พอตกเย็นลุงสุขก็หุงข้าวปลาพอกินข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยแกก็เข้านอน แกก็นอนมองดูหลังคาที่มุงด้วยหญ้าคา แกเล่าให้ฟังบอกว่า ตอนนั้นนะลุงมีความรู้สึกเหมือนกับยังไม่หลับ เสร็จแล้วมีผู้หญิงนุ่งผ้าไหมไทยสีสวยเชียว เดินเข้ามาหา ลุงก็เลยถามว่าท่านเป็นเทพธิดา หรือว่ามาจากไหนเนี่ยสวยงามอะไรอย่างนี้ ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบ ลุงก็ถามต่อบอกว่าท่านมาหาผมด้วยเรื่องอะไรล่ะครับ เขาก็บอกเบาๆ เขาบอกว่าลุงเองใช่ไหมที่เป็นคนขอร้องให้มา ลุงก็บอกว่าไม่เคยครับ ผมผมไม่เคย โอ้เออถ้าถ้าจะช่วยกระผมจริงๆ ก็บอกมาเถอะครับว่าผมจะทำยังไง เออจะเป็นพระคุณยิ่งเลยครับ ผู้หญิงในฝันนั้นเขาก็บอกว่า เดี๋ยวจะบอกเลขสามตัวให้อ่ะเอาไปทำทุนค้าขายสุจริตนี่จะเอาไหม ผมก็บอกว่า ไม่ไม่เอาแล้วครับการพนัน มันบาปพระท่านก็บอกว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีมันบาป แค่นี้ก็ทรมานมามากแล้วอย่าให้ผมทรมานอยู่อีกเลย ผมเห็นจะไม่รับหรอกครับ ผู้หญิงคนนั้นก็ก็บอกว่าก็ไหนไหนลุงก็ทำบาปมาแล้วนะ อ้าวไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าไอ้เรื่องหวยเรื่องอ่าเนี่ยถึงจะเป็นการพนันก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไป ทำความเดือดร้อนแก่ชีวิตสัตว์แบบที่ลุงเคยทำมา ไม่เป็นไรหรอกทำอีกครั้งนึง พอมีทรัพย์สมบัติแล้ว เดี๋ยวลุงค่อยเอาไปทำบุญไถ่บาปก็ได้นี่ไอ้นี่มันเป็น บาปก็บาปอย่างอ่าเบา ลุงก็ไม่แน่ใจเอจะเอาดีไม่เอาดี ใจนึงก็อยากจะเอา นะหรือว่าแกคิดจะมาลองใจเรา พอคิดไปคิดมา ผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกว่า ไม่ต้องคิดหรอกว่าฉันจะมาลองใจลุงหรอกฉันมาช่วยเหลือลุงจริงๆ ขอสัญญาได้ไหมว่าต่อไปจะทำบุญฟังเทศน์ไม่ดื่มสุราไม่รักษาอ่า ไม่ไม่ฆ่าสัตว์รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ผมก็บอกว่าได้ครับผมจะรักษาสัญญา พอผมพูดจบผู้หญิงคนนั้นก็ให้เลขท้าย อ่าสามตัว พอให้แล้วค่อยๆจางหายไป พอตื่นเช้าขึ้น ลุงสุขแกทบทวนความจำ แล้วก็ ไปซื้อเอ่อ เลขสามตัว นะ ซื้อทั้งสามตัวสองตัว พอซื้อแล้ววันหลังผลปรากฏว่าพอหวยออกลุงสุขถูกทั้งสามตัวสองตัว พอลุงสุขรับเงินเสร็จก็เอาเงินไปซื้อข้าวของมาทำสังฆทานถวายพระ พอทำธุรกิจภายในวัดเรียบร้อยก็เข้าไปในหมู่บ้าน ก็บอกชาวบ้านบอกว่าใครมีงานสุจริตที่ข้าพอทำได้เนี่ยช่วยสอนให้ข้าทีเถอะ งานอะไรก็ได้นะเออเดี๋ยวข้าจะมีรางวัลให้ ชาวบ้านก็อาสาบอกงานสุจริตหลายคน แต่ว่าในที่สุดลุงสุขแกก็ชอบไอ้ไอ้นี่ ร้านขายปาท่องโก๋ชาวบ้านคนหนึ่งเขาแนะนำ แล้วเขาก็สอนวิธีทำให้อยู่อาทิตย์หนึ่ง ลุงสุขก็ทำปลาปาท่องโก๋เป็นแล้วก็ทำไปขายให้ ที่ในโรงเรียนนะให้นักเรียนให้ครู พอได้กำไรเลี้ยงชีวิตตัวเองไปวันๆพอถึงวันไหนวันพระลุงสุขก็จะไปทำบุญที่วัด ทำอาหารไปถวายพระสงฆ์สามเณรแม่ชีเสมอมา ท่านผู้ฟังที่เคารพการหากินบนความทุกข์ของคนอื่นกับการหากินแบบขายปาท่องโก๋นี่อะไรมันจะดีกว่ากันนะครับ ขายปาท่องโก๋บางครั้งก็ขายในร้านบางครั้งก็ขายในโรงเรียนตากแดดตากลมแต่ลุงสุขก็สบายใจ นะ ท่านผู้ฟังเลือกประกอบอาชีพในทาง สุจริตดีกว่ามันเป็นทางดี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านค้นพบทางแห่งความสุขโดยแท้จริง ท่านตรัสไว้ว่ากรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้ดีให้ชั่วต่างกัน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นความจริง มีจิตใจบริสุทธิ์มีสติแน่วแน่มีสมาธิอันสงบมีปัญญาอันเฉียบแหลมจะเป็นเกราะคุ้มกันให้เราท่านดำเนินชีวิตไปในทางที่ดี จะทำอะไรก็พึงสังวรในพุทธพจน์สุภาษิตที่ว่า นิสมะกรณังเสยโยพิจารณาแล้วถึงค่อยทำลงไป เป็นสิ่งประเสริฐครับ ท่านผู้ฟังชีวิตคนบางคนนี่น่าสงสารจริงๆนะ คุณสุดานี่ แกบอกว่าตั้งแต่แกเกิดมาจำความได้มีแต่ความทุกข์ยากลำบากทั้งกายทั้งใจ เมื่อตอนเป็นเด็กก็ต้องเร่ร่อนพลัดพรากย้ายที่อยู่มาตลอด ตั้งแต่จำความได้ก็พบว่าพ่อแม่นี่ยากจนมีลูกรวมทั้งหมดหกคนตายไปสามเหลือสามคน แล้วคุณสุดาเนี่ยเป็นคนโตอ่าเพราะว่าพี่แกก็มีนะแต่ว่าตายเสียตั้งแต่ยังเด็กๆพ่อเนี่ยทำงานชลประทาน เช่นสร้างเขื่อน ประตูน้ำแม่ก็ช่วยพ่อทำงานทุกอย่างพองานหมดก็ย้ายไปเรื่อยๆหลายจังหวัด จนกระทั่งย้ายไปทำงานที่จังหวัดสุโขทัยพ่อกับแม่ก็แยกทางกันตอนนั้น คุณสุดายังเล็กแต่ก็พอจำความได้ พ่อเนี่ยทำงานเลี้ยงลูกต้มไข่ใบหนึ่งน้ำปลาค่อนถ้วยแล้วก็เทลงข้าว และเอาไข่ลูกนึงเนี่ยคลุกขยี้ให้ละเอียดเลี้ยงลูก บางครั้งก็ซื้อส้มโอมายำ กับมะพร้าวคั่วเอามากินกับข้าวนี่คืออาหารหลัก แล้วต่อมาพ่อก็แต่งงานใหม่แม่ใหม่นี่ดุตีทารุณเก่ง จนกระทั่งคุณสุดาเนี่ยเริ่มเป็นสาวก็เลยออกรับจ้างขุดดินเขาจ้างเป็นบ่อบ่อละห้าบาท ทำงานซื้อเสื้อผ้าเอง ต่อมาก็เข้าทำงานชลประทาน ได้งานได้เงินเท่าไหร่นี่แม่เลี้ยงเก็บหมด ไม่บอกให้พ่อรู้ อ่า แล้วคุณสุดานี่เป็นคนโรคมากมาตั้งแต่เด็กทำงานหนักมากก็ป่วย แล้วป่วยแต่ละครั้งนี่นานเป็นเดือนนอนอาเจียนจับไข้ตลอดเวลาเพราะความจนเนี่ยเงินก็ไม่ค่อยมีรักษา พอดีมีหมอชาวบ้านเป็นหมอโบราณเขารู้จักกับพ่อก็ไปรักษาบ้านหมอก็ใช้ยาหม้อหลายหม้อรักษาอยู่เป็นเดือน พอหายแล้วก็ยังไม่มีแรง แม่เลี้ยงก็ว่าทำงานไม่คุ้มค่าข้าว พอแข็งแรงได้ก็กลับมาทำงานอีกแม่เลี้ยงก็เก็บเงินหมด คุณสุดานี่ทนทุกข์ทั้งสังขารและจิตใจ ก็หมดความอดทนแล้วหนีไปมีครอบครัว ไปมีครอบครัวก็จนเหมือนกันแฟนจนเหมือนกันคิดว่าช่วยกันทำมาหากินคงจะมีความสุข ดีกว่าที่จะอยู่กับแม่เลี้ยง แต่ว่าคุณสุดาเนี่ยคงจะมีกรรมมามาก พออยู่ด้วยกันมีลูกสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่ แฟนก็ไปแต่งงานใหม่ คุณสุดาเป็นคนมีโรคมากทำงานหนักสังขารสู้ไม่ไหวจะป่วยหนักทุกครั้งแล้วก็ทรมานอยู่อย่างเนี้ย ทำงานเลี้ยงลูกไปวันๆ โรคลมทรมานก็ทำให้หายใจไม่ออกแน่นท้อง ก็พยายามแข็งใจสู้กับงานหากินด้วยความซื่อเลี้ยงลูกไม่ยอมแต่งงานใหม่เพราะเข็ดกลัวผู้ชายจริงๆลูกก็ยังเล็ก ตอนหลังนี่ สุดาก็ออกจากงานชลประทานแล้วพาลูกกลับสุพรรณบุรี ทำงานเลี้ยงลูกพอได้กินไปวันๆสุดานี่จนแต่ใจบุญมีเมตตา ไม่ลักไม่ขโมยหากินด้วยน้ำพักน้ำแรงจริงๆจนลูกเรียนจบป เจ็ด พ่อเด็กก็ใจดำไม่ส่งเงินให้ลูกเรียนต่อ สุดาก็ไม่มีปัญญาจะส่งก็เขียนจดหมายไปขอเงินพ่อเด็กให้ช่วยส่ง เขาตอบจดหมายมาเขาบอกให้ส่งลูกไปให้เขาเดี๋ยวเขาจะส่งเอ่อเรียนเอง สุดานี่ร้องไห้อะไรลูกที่ต้องจากกันเคยกินข้าวกันสามคนแม่ลูกนอนกันสามแม่ลูกก็ต้องมาอยู่คนเดียว แต่เพื่ออนาคตของลูกอ่ะก็ต้องให้ลูกไปเพราะว่าพ่อเขาเบิกได้ สุดาก็ทำงานไปฉีดยาไป อ่า ให้น้ำเกลือครั้งหนึ่งก็ทำงานได้นานหน่อยหมดยาก็ทำท่าจะไปไหนไม่ไหวอีก ก็ได้แต่สร้างความดีก็คิดว่าชาตินี้คงจะเกิดมาใช้กรรม ทรมานเรื่องโรคยังไม่พอยังต้องทรมานใจเรื่องการพลัดพรากจากพ่อแม่พี่น้องและลูก ทั้งที่สร้างความดีมาตลอด บางครั้งก็นึกน้อยใจทำบุญไม่เห็นบุญช่วย คนทำชั่วไม่เห็นมีโรคมีภัยอะไรกลับร่ำรวย พอได้ฟังพระเทศน์ ได้ฟัง รายการธรรมะ อ่านหนังสือบ้างก็เข้าใจว่าคนเรานี่เกิดมาด้วยกรรมใครทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องรับผลกรรมนั้น ส่วนคนที่เขายังเขาทำชั่วแล้วยังมีความสุขนั้นเพราะเขาเคยสร้างกรรมดีมาบ้างก็ยังกินบุญเก่า พอเข้าใจอย่างนี้เข้าใจเรื่องกรรมนะท่านก็ว่าคนโรคมากเนี่ยเพราะว่าเบียดเบียนชีวิตสัตว์ ชาติก่อนเนี่ยคงจะไปสร้างเวรสร้างกรรมมามากก็เลยเป็นโรคประจำตัว ทั้งที่ชาติเนี่ยแกเป็นคนใจบุญนะเมตตาสัตว์มาก แล้วทุกวันนี้แกก็ไม่กินเนื้อวัวเนื้อควายแล้วก็เนื้อหมูเด็ดขาดเพราะว่าเห็นเขาจับไปแล้ว เอาไปฆ่าเนี่ยสงสารมากก็เลยงด แต่ว่าคุณสุดาก็ยังโรคมากอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คงจะเป็นการใช้กรรมเก่า พอส่งลูกให้พ่อเขาแล้วคุณสุดาก็ยิ่งทำงานไม่ไหว เพราะจิตใจมันก็ไม่มีแรงแล้วอ่า ทั้งร่างกายทั้งจิตใจตอนนั้นเดินขาอ่อนหน้ามืด หาหมอก็หายชั่วระยะเป็นอยู่อย่างนั้น ก็ไปกรุงเทพ ทำงานบ้านให้อา อานี่เป็นน้องเขยของพ่อ อ่าส่วนอาน้องสาวของพ่อจริงๆนะตายไปแล้ว อาคนที่ว่าเนี่ย รวยแต่ตระหนี่ จ้างให้เฝ้าบ้านเดือนละสามร้อยบาทส่วนตัวอาก็ไปเรียนหมอโบราณที่วัดโพ คุณสุดาทำงานหนักไม่ไหว เงินสามร้อยบาทก็พออยู่ได้กินกับอา อาก็จ้างลูกจ้างซักรีดทำอาหารอีกคน อ่า เพราะว่าคุณสุดาทำไม่ไหวตื่นเช้าก็อาเจียนมีแต่ลมก็ช่วยเขากวาดบ้านถูบ้านเดือนละสามร้อยบาทนี่ไม่พอซื้อเสื้อผ้านุ่งห่มหรอก แต่ว่าสังขารมันไม่ให้ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ดีกว่านั้นอีกแล้ว ก็จำยอมต่อสู้คอยวันสุดท้าย ถึงแม้ว่าแกจะได้เงินแค่สามร้อยแต่ก็ใจบุญ ทำบุญกับมูลนิธิวัดเพลงวิปัสสนา ทุนละสามร้อยบาทโดยผ่อนส่งทำบุญเดือนละห้าสิบบาทบ้างร้อยบาทบ้างจนครบ ท่านผู้ฟังเงินเดือนแค่สามร้อยเท่านั้นนะอ่า โรคภัยก็ไม่หายทั้งที่เข้ากรรมฐานสวดมนต์ภาวนา อยู่ๆคุณสุดาก็เกิดป่วยหนักทีนี้เดินไม่ได้เลยขามือชาหนักอึ้งยกมือยกขาไม่ไหวนอนสม อาก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลศิริราชถึงสามครั้งต้องหามไปเพราะเดินแล้วนั่งไม่ได้ ขยับเขยื้อนร่างกายไม่ได้เลยหมอก็ตรวจโรคไม่พบทั้งสามครั้ง หมอให้แต่ยามากิน ก็กินไม่ได้ลงคอเลยพอยาเข้าปากก็อาเจียนออกหมด แล้วปกติสุดานี่เป็นโรคลมอยู่แล้วกินไม่ได้ทั้งน้ำทั้งอาหารเพราะอาเจียนตลอดเวลา เวลาอาเจียนทรมานมากเพราะมันจะพุ่งขึ้นรถหน้าหมดเลยเพราะช่วยตัวเองไม่ได้ ปกติสุดาจะถวายข้าวบูชาพระพุทธทุกวัน เวลาป่วยช่วยตัวเองไม่ได้อาก็จะเอาข้าวมาวางไว้ที่หิ้งพระทุกวัน แล้วก็บอกให้ สุดาเนี่ย นึกถวาย ระหว่างที่เนื้อตัวชาตาก็ไม่ค่อยเห็น ชาไปหมดเห็นรางๆ พอรู้ว่าข้าวอยู่ที่หิ้งพระ สุดาก็จะ กล่าวคำถวายข้าวพระทุกครั้งไม่ลืมทั้งๆที่ป่วยหนักจนช่วยตัวเองไม่ได้ ขณะที่ป่วยมากนี่ลูกๆก็มาเฝ้าผลัดเปลี่ยนกันดูแล พี่น้องมารวมกันหมดเพราะคิดว่าสุดาเนี่ย ไม่รอดแน่ สุดา คงจะหลงลืมหมดแต่ไม่เคยลืมพระ เวลาสร้างกุศลจะอธิษฐานจิตเสมอว่าเวลาจะขาดใจนะขออย่าให้หลง ให้คิดถึงคุณพระรัตนตรัยให้ได้ คงจะเป็นบุญ สุดาในจำบทสวดมนต์ไม่ลืม เสื้อผ้าจะใส่ไม่ใส่ไม่สนใจทั้งที่ปกติ สุดาเป็นคนขี้อายมาก แต่ว่าทางพระนี่ไม่หลงลืมเลย วันนั้นแกมีอาการหนักมากแต่จิตดีอยู่ระลึกอธิษฐานถึงบุญกุศลที่เคยสร้างความดีมาตลอด อธิษฐานว่าข้าวน้ำก็กินไม่ได้ตาก็มองไม่เห็นเดินก็ไม่ได้ ขอพรพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณช่วยด้วย ถ้าถึงคราวตายก็ขอให้ตายไวๆอย่าได้ทรมานมาก ถ้าไม่ถึงคราวก็ขอให้เดินได้ให้ตามองเห็น พอตกดึก สุดาก็อาเจียนจนหมดแรง พอหลับไป ก็ฝันเห็นก้อนกลมๆเล็กกว่ากำปั้นมือหน่อยนึงสีเหลือง ลอยอยู่ พอเห็นถนัดของนั้นก็แตกดังเปรี้ย เห็นอีกทีเป็นพระพุทธรูป ยืนอยู่ข้างๆแล้วก็พูดบอกว่า สร้างพระเสียนะ พูดแค่นี้ก็หายไป สุดาตื่นขึ้นรู้สึกอยากกินน้ำซึ่งดื่มไม่ได้มาหลายวัน ตอนนั้นเริ่มพูดชัดแล้วก็ขยับมือขยับขาได้ต่อมาก็เริ่มลุกนั่งแล้วก็ลูกชายพาหัดเดิน กางแขนเอาแม่ไว้ในอกกลัวแม่ล้มหัดเดิน แล้วจากนั้นก็หายวันหายคืน พอค่อยมีแรง สุดานะมีเงินน้อย ก็สร้างพระองค์หนึ่งพระพุทธรูปครับหน้าตักกว้างห้านิ้ว อาเขารวยแต่ว่าขี้เหนียวอ่า ก็ ไม่ได้ช่วยอะไร แกสร้างด้วยเงินของแกเองด้วยจิตศรัทธา แล้วปรากฏว่าร่างกายแกก็แข็งแรงขึ้น ก็ได้คิดว่าคงจะอยู่ไม่นานก็อธิษฐานบวชชีชั่วชีวิต ท่านผู้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเหตุการณ์จริงเป็นชีวิตจริง เพราะคุณสุดาเขียนมาเล่าให้ฟังเอง ชีวิตคนเราเนี่ยท่านผู้ฟัง ถ้าพึ่งอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยมองไปทางไหนก็มืดมนไปหมด ไม่มีใครสามารถที่จะช่วยได้แล้ว ยังมีบารมีของพระอยู่ บารมีนี้จะช่วยได้ครับ ขอให้คุณมีความศรัทธา อย่างจริงใจ มีความเคารพด้วยความบริสุทธิ์ใจ คุณไม่ต้องไปสร้างพระองค์ใหญ่โตมโหฬาร เจดีย์กุฏิวิหารที่ไหน พระพุทธรูปห้านิ้ว องค์หนึ่งแค่ร้อยกว่าบาทสองสามร้อยบาท ช่วยคุณได้เชื่อผมเถอะ ขอให้คุณมีความศรัทธาอย่างแท้จริงในใจของคุณก็แล้วกันครับ พูดถึงเรื่องคำสัญญาสาบานอะไรเนี่ยนะครับผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ ผู้ใหญ่พรหมมาอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ได้มีจิตศรัทธาสร้างซุ้มประตู อ่าเป็นประตูวัด บ้านโนนไหลหมู่สองตำบลเสียวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ค่าก่อสร้างประมาณ สามหมื่น กว่าบาท เมื่อตกลงกับช่างผู้รับเหมาเรียบร้อยแล้วก็ลงมือก่อสร้าง พอดีนางสมศรีน้องสะใภ้ทราบเรื่องก็มาขอหุ้นด้วย โดยสัญญาว่าจะขอร่วมหุ้น หกพัน บาท แล้วก็ให้จารึกชื่ออุทิศให้นายพุทธาซึ่งเป็นสามีที่ตายไปแล้วนะ การก่อสร้างก็ดำเนินไปด้วยดีผู้ใหญ่พรหมมาก็จัดการไปตามที่ได้ตกลงกับช่างผู้รับเหมาจนแล้วเสร็จ ครั้นสร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็ได้จัดการทำบุญฉลองซุ้มประตูอย่างเอิกเกริก ฝ่ายนางสมศรีก็ได้นำอัฐิสามีที่ตายไปแล้วมาบรรจุที่ซุ้มประตู โดยที่ไม่ได้พูดถึงเรื่องเงิน หกพัน บาทที่สัญญาไว้ ผู้ใหญ่พรหมมาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะถือว่าใครทำใครได้ ฝ่ายนางสมศรี เห็นพ่อผู้ใหญ่พรหมมาไม่ทวงเงิน หกพัน บาทก็เฉยไม่ยอมจ่าย วันเวลาก็ล่วงเลยผ่านมาเกือบสองปี นางสมศรีก็เกิดมีอันเป็นไปต่างๆนานาทำมาหากินก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด ย้ายไปทำมาหากินที่ปากใต้โดยมีอาชีพค้าขายและทำสวนยาง ก็มีอันเป็นไปเกิดล้มป่วยด้วยโรคประหลาดซึ่งแพทย์แผนปัจจุบันก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นโรคอะไร เข้าโรงพยาบาลโรงแล้วโรงเล่าหมอจ่ายยาให้แล้วก็กลับบ้านก็ไม่เห็นว่ามันจะมีทีท่าดีขึ้นได้ ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเวลาเดินก็ต้องมีคนช่วยพยุงหลังค่อมเนื้อตัวเกร็งไปหมด อยู่มาวันหนึ่งนางสมศรีเกิดชักดิ้นชักงอขึ้นมาแล้วก็ล้มลง หลังจากที่ลุกขึ้นนั่งได้ก็เหมือนคนไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าในตาขวางพูดเสียงห้วนห้วนเหมือนเสียงผู้ชาย แล้วก็แนะนำตัวเองว่าตัวเองคือนายพุทธา นายพุทธาก็คือสามีของนางสมศรีที่ตายไปเนี่ย นายพุทธาเนี่ยมาทวงหนี้ค่าปลูกบ้านอ่า ปลูกบ้านอ่า ให้แล้วก็ไม่จ่ายเงินให้เขา จนนายพุทธาเนี่ยได้รับความลำบากให้ อ่าลำบากมาก เมื่อญาติญาติที่อยู่ในเหตุการณ์ได้สติก็เข้ามาพูดรับผิดว่าจะนำเงินไปใช้ให้ตามสัญญา แต่มีข้อแม้ว่าต้องให้นางสมศรีหายป่วยโรคภัยไข้เจ็บถึงจะไปใช้หนี้เขาได้ เมื่อญาติญาติทุกคนในเหตุการณ์รับสัญญาว่าจะจัดการให้เป็นที่พอใจแล้ววิญญาณนายพุทธาก็ออกจากร่างของนางสมศรี นางสมศรีก็ลุกขึ้นมาโดยไม่ทราบเรื่องว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเอง ญาติพี่น้องก็เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง แล้วก็ถามว่าจริงหรือเปล่าที่ว่าได้สร้างซุ้มประตูบรรจุอัฐินายพุทธาไว้แล้วนี่แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายเงินให้เขา นางสมศรีก็รับว่าจริง แล้วก็ยินยอมว่าจะนำเงินไปจ่ายให้ หลังจากนั้นแล้วนางสมศรีก็หายวันหายคืนร่างกายคืนสภาพเป็นปกติโดยไม่ได้กินยาแต่ประการใด นางสมศรีเมื่อหายจากโรคแล้วก็ได้เดินทางไปหานายพรหมมา อดีตกำนันตำบลสร้างถ่ออำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งให้พานางสมศรีไปใช้หนี้ตามที่ตกลงไว้กับวิญญาณนายพุทธาตอนที่ไปเข้าร่าง เมื่อนางสมศรีนำเงินจำนวน หกพัน บาทมาให้ผู้ใหญ่พรหมมาทำนุแล้ว ผู้ใหญ่พรหมมาก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งประมาณพันกว่าบาททำบุญเลี้ยงพระ บังสุกุลอุทิศไปให้นายพุทธาเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่นั้นมานางสมศรีก็หายโรคหายภัยทำมาหากินเป็นปกติสุขครับ